สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกคนครับที่เขามารับชมครับ มาพ้อกับผมเพื่อเก่าครับเสกนำโชคครับ มาพ้อกันครับเมื่อนี้วันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ 2566 ครับ มาพ้อกันเมื่อนี้ครับ เป็นคลิปของผมเองครับ หลังจากที่ งวดที่แล้วครับ ชุดข้างบนเนี่ย ผมให้ไปเนี่ย เข่าทั้งบนทั้งล่างนะครับ มันมาล่างด้วยครับ ข้างบนเนี่ย ไปเบิ้ง หวยที่ผมให้ไปงวดที่แล้วครับ ครับ เข่าทั้ง ข้างบนเนี่ยมาผมให้ไป 03 นะครับแล้วออก 30 ข้างล่างนี่ ในชุดนี่เป็นไห่ข้างบนแต่มันไปออกข้างล่างด้วยครับ 62เนี่ยคือตรงๆเลยครับบ่ต้องกลับเลยครับ ก็ถือว่ามันมาทั้งหมดเลยครับ แต่ ผมให้ไปเป็นชุดข้างบน แต่ว่าไปทั้งเข่าทั้งข้างล่างและข้างบนไปเลยครับ ข้างบนนี่ให้03แล้วออก30แล้วก็ข้างล่างนี่ มันมา เข่าไป62เลยไปออกข้างล่างนะครับ ตรงๆครับ มาคลิปนี้ครับ ของงวดวันที่ 31 กรกฎาคมครับ หวยวันงวดที่จะถึงเนี่ยนะครับ ออกวันที่ 31 นะครับ พี่น้อง เผื่อว่าบางคนจะยังบ่รู้นะครับ วันที่ 1 เป็นวันอาสาฬหบูชานะครับ หวยก็เลยเลื่อนมาออกวันที่ 31 นะครับ งวดนี้เดือนนี้ก็ถือว่าหวยออก 3 งวดนะครับ วันที่ 1 วันที่ 16 แล้วก็วันที่ 31 นะครับ เผื่อว่าบางคนที่จะอาจจะยังบ่รู้ครับ ครับไปเบิ่ง ของงวดที่จะถึงนะครับ วันที่ 31 นะครับ มาแล้วครับ หลังจากงวดที่แล้วเขาไปเขาก็ให้ต่อกันไปเลยครับงวดวันที่ 31 ครับ นี่คือหวยของผมเองนะครับ หลังจากที่ผม เริ่มให้ของผมเองนี่เป็นงวดที่ 3 นะครับ งวดนี้ งวดแรกที่ปล่อยไป ของวันที่ 1งวดน่ะมัน ถ้าหลายๆคนได้ดูคลิปก็คือ ผมให้ข้างล่างแล้วมันไปออกข้างบนนะครับ ให้ข้างล่าง 50 แล้วไปออกข้างบน 05 แล้วงวดวันที่ 16 ที่ผ่านมานี่ให้ข้างบน 03 มันออก 30 แล้วก็ 62 มันไปออกข้างล่างตรงๆนะครับ งวดนี้ก็ถือว่าเป็นงวดที่ 3 ของผมเองที่จะปล่อยนะครับ ไปครับไปเบิ่งกัน นี่คือเป็นชุดข้างบนนะครับ ชุดข้างบนนี้ งวดนี้วันที่31เนี่ยผมเด่นไปที่6กับ7นะครับ6กับ7ถ้า6ก็จะเป็น60ครับ63แล้วก็67นะครับพี่น้อง ถ้า7ก็จะมี27 37แล้วก็47นะครับ ถ้า6ก็3หางถ้า7ก็3หางนะครับพี่น้อง คือชุดข้างบนเหมือนงวดที่แล้วชุด ข้างบนเนี่ยงวดที่แล้วมาทั้งข้างล่างและข้างบนนะครับ62เนี่ยมันมาเข่าชุดนี้แหละครับพี่น้องตรงๆงวดนี้ก็เลยก็มามี2เด่น6เด่น7ก็มา6หางครับ ก็ถือว่าบ่หลายปานใดครับ ก็ให้พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งครับว่า พี่ไผมักไผชอบบ่ครับ ก็ต้องบอกกันเหมือนทุกคลิปครับว่า ผมเอามานำเสนอเป็นแนวทางครับผมเองก็บ่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่ามันจะออกหรือเปล่านะครับทุกคนล่ะครับบ่มีไผรู้ล่วงหน้าหรอกครับว่าหวยมันจะออกตัวใดถ้าว่าซั่นก็ รวยกันทุกคนล่ะครับ เอา ให้พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งครับว่า ไผจะมักจะชอบนำบ่ครับ ก็ ฝากครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามครับกดติดตามไว้ครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนำครับ เพื่อจะว่าท่านจะบ่พลาดคลิปที่ผมลงทุกคลิปครับ ผมลงคลิปใดมันก็จะแจ้งเตือนไปที่ท่านนะครับว่าผมได้ลงคลิปไปครับ เอาครับก็ อย่าลืมครับถ้ามักถ้าชอบก็ตามกันไปครับเพื่อว่าจะมีโชคมีลาภนำกันครับท่านผู้ชมทุกคน บ่ว่าจะเป็น FC หรือบ่ FC ที่เขามารับชมครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ครับ ตรงรูปนิ้วโป้งนะครับ กดไลค์เข้ามาหลายๆครับ เป็นกำลังใจให้กับผมครับ จะได้มีการ กำลังใจในการทำงานครับคนหามองได้ว่าเด็ดมองได้แม่นผมหามาให้พี่ให้น้องครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นชุดข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะลงของผมให้มันหมดไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไล่สายอื่นไปครับ สายอื่นที่เพิ่นส่งหวยมาให้นะครับผมก็จะได้ไล่ไปว่าเพิ่นให้หยังมาเนี่ยแต่ละอาจารย์แต่ละ หม่องครับที่เพิ่นถูกกันบ่อยๆครับ เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ